เรื่องของการสอบแบบใหม่ที่ทบอเป็นคนจัดการสอบและเปลี่ยนชื่อข้อสอบจาก PAT 1กับวิชาสามัญเป็น A level ไอ้เจ้า A level เนี่ยหรือการสอบแบบใหม่ที่มันแค่เปลี่ยนชื่อแล้วก็เปลี่ยนหัวเรือในการออกข้อสอบเป็นทบอเนี่ยนะครับพี่ก็อธิบายไปแล้วนะครับว่ามันก็แค่เปลี่ยนชื่อแล้วก็เปลี่ยนหัวแล้วก็เปลี่ยนราคาในการสมัครสอบรับสมัครสอบแล้วก็การสอบนะครับข้อสอบตัวอย่างที่ทบอ ยกขึ้นมาให้ดูซึ่งมันก็ไม่ต่างอะไรจากที่พี่เล่าให้ฟังนะครับแต่ว่าเราก็จะให้เห็นว่าในตัวอย่างข้อสอบกับโครงสร้างข้อสอบที่เขาทำ blueprint ขึ้นมาอีกแล้วนะครับทำมาก็คล้ายเดิมครับคล้ายกับไอ้ที่เคยบอกในครั้งก่อนๆที่ผ่านมาที่พูดมาเนี่ยว่าจะออกตรงไหนกี่ข้อก็แค่สัดส่วนนะครับสัดส่วนในการออกกับจำนวนข้อที่เห็นอยู่บนหน้าจอเนี่ยก็เหมือนเดิมครับแล้วก็หัวข้อบทอ่ะมันก็ตรงตามหนังสือหลักสูตรใหม่เรื่องไหนสำคัญก็ออกเยอะหน่อยเรื่องไหนสำคัญน้อยก็ออกน้อยหน่อยก็เป็นปกติครับดังนั้นตัวอย่างโจทย์เนี่ยที่เขาให้มาเนี่ยพี่ก็จะเฉลยให้แล้วกันซึ่งบางข้อก็เหมือนกับพี่เคยเฉลยไปแล้วด้วยซ้ำนะครับ อย่างข้อแรกเขาพูดถึงบริษัทผลิตเครื่องดื่มจะผลิตลดลงร้อยละ 3% ของจำนวนที่ผลิตเดือนก่อนหน้าไอ้ตรงนี้ฮะมันก็จะเหมือนเรื่องค่าเงินแท้จริงอะไรก็ตามที่มันเพิ่มหรือมันลดเนี่ยเป็นทวีคูณจากครั้งเดิมเนี่ยในเรื่องแค่เงินแท้จริงอ่ะมันก็จะเรียนว่าเงินรวม เท่ากับเงินต้น คูณด้วย1บวก rate นี่คือเป็น rate ต่องวด แล้วก็ยกกำลังจำนวนงวดนี่คือความรู้ในเรื่องค่าเงินแท้จริงซึ่งมัน adapt มาใช้กับโจทย์ข้อนี้คือไอ้เงินต้นก็กลายเป็นการผลิตเริ่มต้นการผลิตเริ่มต้นก็คือ 500,000 ขวดก็เป็นการผลิตเริ่มต้น อันนี้ก็คือผลิตปัจจุบันมันก็ดัดแปลง adapt แล้วมันก็ต้องคูณด้วย1ลบคือบวกนี่คือมันเพิ่มเป็นดอกเบี้ยแต่คราวนี้มันลดก็คือเอามาลบอัตราดอกเบี้ยร้อยละลดลงร้อยละ3ของจำนวนครั้งในแต่ละเดือนก็คืออันนี้เป็น rate ต่องวดแล้วก็ลดลง 3% หรือ3ส่วนร้อยยกกำลังจำนวนงวดก็คือจากมกรา ไปพฤศจิกา มกราก็ยังไม่นับมกราก็คือ 500,000 แล้วกุมภาก็เปลี่ยนไปแล้ว1คนมีนาเมษาพฤษภาพฤศจิกานี่คือเดือน11ก็เป็นครั้งที่10ที่ขยับไป ดังนั้นจำนวนงวดได้คือ10งวดคำตอบนี้ฮะจบเรียบร้อยคำตอบนี้ก็ตรงกับช้อยข้อ1ไม่ได้ถามอะไรซับซ้อนแค่ adapt สูตรหรือดัดแปลงสูตรค่าเงินแท้จริงมาใช้กับการผลิตทำไมมันถึงทำอย่างนี้ก็ถ้าน้องรู้ที่มาที่ไปของค่าเงินแท้จริงน้องก็จะ adapt ใช้ได้ซึ่งก็คือ adapt ใช้มันอาจจะใช้กับการเพิ่มของแบคทีเรียเพิ่มของเชื้อโรคอะไรเงี้ยก็ใช้ได้ adapt ยังไงดูถ้าเกิดน้องเริ่มต้นคือ A แล้วน้องเพิ่มหรือลดด้วยอัตรา rate R ดังนั้นมันก็จะเพิ่มหรือลดไป A คูณ R ดังนั้นน้องก็จะได้จำนวนรวมใหม่ก็คือ A วงเล็บ1บวกลบ R ก็ขึ้นกับว่าอันนี้ใช้บวกหรือลบอันนี้ก็คือเริ่มต้นอันนี้ก็คืออัตราที่เพิ่มหรือลดเอามารวมกันแต่ดึงตัวร่วม A ออกก็คือผลลัพธ์ที่ได้ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันก็กลายเป็นตัวเริ่มต้นในครั้งที่2แล้วก็จะมาบวกหรือลบกับค่าเริ่มต้นนี้คูณด้วย rate R ที่เป็น rate เพิ่มลดพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บดึงตัวร่วม A คูณ1บวกลบ R ออก ตรงนี้ดึงออกหมดก็จะเหลือ1ตรงนี้ดึงออกหมดก็จะเหลือ r แล้วตรงนี้ก็เป็นบวกลบ ก็คือเหลือตรงนี้ มันก็เลยเป็น a คูณ1บวกลบ r ทั้งหมดกำลังสองครั้งต่อไปก็วนใหม่เอาตัวนี้มาเป็นตัวเริ่มต้นใหม่เอาตัวนี้นะเป็นตัวเริ่มต้นใหม่แล้วก็บวก rate ไปเหมือนเดิมมันก็เลยเกิดสูตร a คูณ1บวกลบ r ยกกำลัง n ก็คือ present หรือปัจจุบันอันนี้ก็คือเรื่องค่าเงินแท้จริงซึ่งไม่เห็นมีอะไรซับซ้อนแค่ความเข้าใจของเรื่องที่เรียนต้องเข้าใจจริงๆนะว่าที่มาที่ไปมันยังไงก็จบตัวอย่างคนนึงอยากจะบอกนิดนึงว่าไอ้ตัวอย่างเนี้ยในอดีตนะที่เคยออกข้อสอบมาในปี 6465 บางทีมันเล่นแบบเป็นหลายๆงวดเลยแต่ละเดือนไปปัจจุบันแต่ละเดือนไปปัจจุบันคือมีอย่างนี้หลายๆอันกลายเป็นอนุกรมเลยนะยังโหดร้ายกว่านะครับ ส่วนข้อ2ก็วัดความเข้าใจเข้าให้พิจารณาข้อความกขคแล้วก็ถามว่าข้อไหนถูกบ้างกไก่บอกโยนเหรียญเที่ยงตรง2เหรียญพร้อมกันซึ่ง sample space หรือเหตุการณ์ที่เป็นไปได้เนี่ยโยน2เหรียญพร้อมกันก็ต้องเป็นหัวหัวหัวก้อยก้อยหัวแล้วก็ก้อยก้อย ถ้าเราเข้าใจว่าเหตุการณ์นี้มันมีทั้งหมด3กรณีคือหัว2เหรียญหัว1เหรียญแล้วก็ไม่มีหัวเลยงั้นโอกาสได้หัวก้อยอย่างละเหรียญก็คือ1ใน3แบบอันนี้เป็นความเข้าใจผิดที่เป็นความเข้าใจผิดเพราะว่าในเรื่องความน่าจะเป็นเนี่ยหัวก้อยกับก้อยหัวเนี่ยถือว่ามันไม่เหมือนกันเพื่อกระจายน้ำหนักทำไมต้องกระจายน้ำหนักด้วยเนาะอันนี้ถ้าเกิดพูดก็คือได้หัวเหรียญหนึ่งก้อยเหรียญหนึ่งแต่ว่ามันต้องกระจายน้ำหนักเพราะว่าในความน่าจะเป็นเนี่ยอะไรที่ซ้ำเนี่ยถือว่าน้ำหนักมันจะมีโอกาสมากกว่าเหมือนอย่างเงี้ยช่องวงกลมอย่างเงี้ยถ้าเราแบ่งเป็นช่องๆอย่างเงี้ยแล้วมีช่องสีส้มอยู่ช่องเดียวเงี้ยโอกาสที่น้องปาลูกดอกแล้วลงช่องสีส้มเนี่ยถ้าวงกลมนี้มันหมุนด้วยโอกาสมันก็เท่ากับสีขาวเหรอทั้งที่มีแค่2สีคือขาวกับส้มไม่ ไอโอกาสได้สีขาวมันต้องกระจายตามจำนวนช่องดังนั้นเนี่ยการคิดความน่าจะเป็นเนี่ย มันต้องถือว่าอันนี้มันต่างกันเพื่อกระจายน้ำหนักตอนสอนความน่าจะเป็นพี่จะพูดว่าของเหมือนก็คือของต่างเพื่อกระจายน้ำหนักนะในแง่ความน่าจะเป็นดังนั้นนะคำตอบข้อนี้ไม่ใช่1ใน3แต่เป็น2ใน4ส่วนข้อขอไข่โยนลูกเต๋าเที่ยงตรง2ลูกพร้อมกันความน่าจะเป็นที่ผลรวมได้น้อยกว่า7เป็น5ส่วน12ลูกเต๋า2ลูกเนี่ยถ้าน้อง display ออกมาเป็นลูกเต๋าลูกแรกคือเป็นแต้ม x ลูกเต๋าลูก2เป็นแต้ม y ลูกเต๋า2ลูกเนี่ยจะถูก display ออกมาเป็นจุด36จุดนี้คือลูกแรกได้แต้ม1 2 3 4 5หรือ6แล้วลูก2ก็ได้แต้ม1 2 3 4 5หรือ6ดังนั้นมันก็จะมี36จุด36จุดเนี่ย ตัวนี้ก็คือได้6ทั้งคู่อันนี้คือได้1ทั้งคู่อันนี้ก็คือลูกแรกได้แต้ม6ลูกหลังได้แต้ม1ส่วนตัวอันนี้ก็คือลูกแรกได้แต้ม1ลูกหลังได้แต้ม6ในได้6 1กับ1 6ถือว่าไม่เท่ากันเพื่อกระจายน้ำหนักตามที่อธิบายในกอไก่ทีนี้เราอยากให้แต้มรวมน้อยกว่า7มันก็ต้องนับอ่ะแต่พี่จะนับแบบไฮโซให้ดูเส้นที่พี่ลากสีแดงเนี่ยมันชื่อเส้นตรง x บวก y เท่ากับ7หรือแต้มลูกเต๋า2แต้มรวมกันได้7 1 6เนี่ยรวมได้7ไหม 2 5 รวมได้7ไหม3 4 4 3 5 2 6 1 อันนี้รวมได้7ไหมอันนี้คือเส้นตรงแต้มรวมกันได้7การที่แต้มรวมกันน้อยกว่า7เนี่ยก็คือส่วนที่ระบายสีฟ้าเนี่ยคือที่เขาต้องการเนี่ยนี่คือแต้มรวมน้อยกว่า7ถ้าเหนือเส้นสีแดงคือแต้มรวมมากกว่า7ตกลงแต้มรวมน้อยกว่า7เนี่ยมีทั้งหมดกี่จุดก็ตามที่กำลังระบายอยู่เนี้ยจำนวนจุดก็คือมีคู่ลำดับหรือจำนวนจุดนะเท่ากับ15จุดมีคู่ลำดับทั้งหมด15จุดดังนั้นขอไข่นี้ก็ตอบความได้เป็นคือ15จุดใน36จุดซึ่งเอาแม่3ทอนได้5ส่วน12ดังนั้นขอไข่จริงส่วนคอควายเนี่ยมันไม่ได้มีจำนวนคู่กับจำนวนคี่อย่างละเท่าๆกันไอ้ที่ไฮไลท์สีม่วงเนี่ย เลขคู่ก็มี49ตัว เลขคี่ก็มี50ตัวเพราะว่ามันไม่ใช่1ถึง100ถ้า1ถึง100มันจะ balance ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็ไม่ใช่1ใน2มันต้องเป็น49ส่วน99นั้นข้อที่ถูกก็มีเพียงขอไข่ถูกเพียงข้อเดียวซึ่งไอ้คำถามนี้นะครับจริงๆแล้วมันก็เคยถามมาใน ตัวอย่างข้อสอบหรือมันก็เคยแสดงให้ดูในตัวอย่างข้อสอบก่อนหน้าที่จะเผยแพร่ครั้งล่าสุดนี้นะก็คืออันนี้ข้อซ้ำก็จะให้เห็นว่าข้อสอบสมัยใหม่มันจะถามคำถามย่อยถึง3คำถามนะเมื่อก่อนถามแค่2กขเดี๋ยวนี้ถามกขคนี่ก็เราก็เฉลยให้ดูนะครับแล้วเราก็อธิบายเนื้อหาคณิตศาสตร์พื้นฐานของม.ปลายที่ควรทราบ ข้อ3ก็ให้ตารางประพจน์มาเป็น P กับ Q ซึ่งตารางประพจน์นี้ท่านผู้ใดที่เรียนตรรกศาสตร์มาแล้วเนี่ยท่านจะเห็นว่าผลลัพธ์ที่ได้จริงมีครั้งเดียวแล้วได้จริงเมื่อหน้าจริงหลังเท็จซึ่งเขาเรียกว่าตรงข้ามกับถ้าแล้วเหตุการณ์นี้ตรงข้ามกับถ้าแล้วว่าถ้าแล้วเนี่ยจะเท็จเมื่อหน้าจริงหลังเท็จ แต่อันนี้เนี่ยกลับกันเลยจะจริงเมื่อหน้าจริงหลังเท็จไม่ใช่จะเท็จเมื่อหน้าจริงหลังเท็จคือตรงข้ามกับถ้าแล้วในเมื่อตรงข้ามกับถ้าแล้วแสดงว่าคือถ้าใครเรียนพื้นฐานเรื่องนี้มาเราจำได้ก็จะรู้ว่าตัวนี้ก็คือเลยมีค่าสมมูลกับนิเสธของ P แล้ว Q ครับตรงข้ามมันคือนิเสธตรงข้ามกับถ้าแล้ว P แล้ว Q แต่เขาถามว่านิเสธของมันสมมูลกับข้อใดนิเสธของอันนี้ ก็ต้องเป็น P ถ้าแล้ว Q เลย P ถ้าแล้ว Q ก็มีสูตรว่า not P หรือ Q กับอีกสูตรหนึ่งคือสลับกันแล้วใส่นิเสธคู่ตามความรู้ตรรกศาสตร์นะสลับกันแล้วใส่นิเสธคู่สลับ Q มาอยู่หน้าสลับ P ไปอยู่หลังแล้วใส่นิเสธคู่ซึ่งคำตอบที่ว่าก็ตอบช้อย3เพราะมันคือตัวนี้พอดี นะใน2ตัวนี้มันคือตัวนี้พอดีใน2ตัวที่มันเท่ากันจริงๆก็ตอบได้3อันเลยอะตอบอันไหนก็ได้อะเพราะมันคือ3อันนี้ตรงข้ามกับตารางตรงข้ามกับตารางก็ถ้าแล้วพอดีถ้าแล้วก็มีสูตร2สูตรเนี้ยที่เท่ากับ P ถ้าแล้ว Q นะดังนั้นก็ตอบอันไหนก็ได้ใน3อันนี้เขาก็แสดงให้เห็นนะครับว่าตัวอย่างข้อสอบที่เขาแสดงให้ดูเนี่ยมันไม่ได้มีการซับซ้อนเมื่อเทียบกับข้อสอบในอดีตเลยนะครับเพียงแต่ว่ามันจะมีโจทย์สมัยใหม่ก็คงเป็นข้อ4นี้มั้ง อีโจทย์สมัยใหม่คืออะไร คือไอ้โจทย์ที่มันต้องทำความเข้าใจก่อนแล้วค่อยลงมือทำซึ่งมันจะเสียเวลาประมาณ 30 วินาทีในการอ่านทำความเข้าใจ ดังนั้นเนี่ยเขาเลยออกข้อสอบยากมากไม่ได้หรือยากเท่าเดิมก็ไม่ได้เพราะเวลาจะไม่พอ เขาบอกว่าเจ้าของฟิตเนสแห่งหนึ่งทำการสำรวจฟังก์ชันกำไรต่อวันเมื่อมีผู้ใช้บริการต่อวันเป็นพหุนามกำลังสองคำว่าเป็นพหุนามกำลังสองเนี่ยคำว่าเป็นฟังก์ชันพหุนามกำลังสองเนี่ยก็มีความหมายว่าเราต้องตั้งสมการฟังก์ชัน ว่าเป็นสมการกำลังสองแบบนี้เป็นมาตรฐาน ซึ่งเงื่อนไขที่โจทย์ให้มาเนี่ยแปลเป็นสัญลักษณ์ได้ว่า อันนี้ก็คือถ้า x เป็น 0 ค่าฟังก์ชัน fx ก็คือติดลบ 4,000 ส่วนอันนี้ก็คือถ้า x เป็น 10 ค่าฟังก์ชันคือได้ 0 แล้วอันนี้ก็คือถ้า x เป็น 30 ค่าฟังก์ชันได้ 2,000 แล้วเราถามว่ามันจะมีกำไรสูงสุดเท่าไหร่ การถามอย่างนี้ฮะ แล้วมันเป็นพหุนามกำลังสองนะฮะกำลังสองคือพาราโบลา พาราโบลานี่ไม่หงายก็คว่ำแล้วการที่พูดว่าสูงสุดเนี่ยนะ แสดงว่ามันต้องเป็นคว่ำ มันต้องเป็นคว่ำซึ่งการที่ a เป็นการที่เป็นคว่ำนี่ก็แปลว่าสัมประสิทธิ์ที่อยู่หน้ากำลังสองนี่เป็นค่าลบ แสดงว่าข้อนี้ a ต้องได้ค่าลบแน่ เพราะว่าถ้า a เป็นค่าบวกเนี่ยมันจะเป็นพาราโบลาหงาย แล้วตำแหน่งที่มันวกกลับเนี่ยในพาราโบลาเนี่ยจริงๆเขาเรียนตั้งแต่ม.ต้นนะ ลบ b ส่วน 2a นะค่า x อะ ส่วนค่า y นี่บางคนก็จำเลยนะว่า 4ac ลบ b กำลังสองส่วน 4a ซึ่งถ้าใครไม่จำนะ ก็ใช้วิธีเอา x ไปแทนค่าในสมการ ความรู้เนี้ยพี่ว่ามันความรู้มอต้นเลยด้วยซ้ำนะ น้องนำเหตุการณ์นี้ฮะ น้องนำเหตุการณ์ที่ไฮไลท์สีฟ้านี้ฮะ ไปแทนเข้าไปในสมการนี้ฮะ น้องก็หาค่า a b c ได้ เงื่อนไขแรกค่า f แทนด้วยลบ 4,000 ค่า x แทนด้วย 0มันก็ได้ว่า c เท่ากับลบ 4,000 เลย เงื่อนไขที่ 2 ค่า f แทนด้วย 0 ค่า x แทนด้วย 10 ตอนนี้ข้างที่ c รู้แล้วนะว่าคือลบ 4,000 ดังนั้นสมการที่ 2 ก็คือ 100a บวก 10b ลบ 4,000 เท่ากับ 0 ก็ย้ายไปเป็นเท่ากับ 4,000 ซึ่งเอา 10 หารด้วยก็เป็นสมการ 10a บวก b เท่ากับ 400 นี่ก็คือสมการที่ยังไม่รู้ a กับ b จากเงื่อนไขที่ 2 เงื่อนไขที่ 3เงื่อนไขที่ 1 นี้ได้ c ไปลบ 4,000 เรียบร้อย เงื่อนไขที่ 2 แทนเข้าไปนี่ก็จะเหลือแค่นี้หลังจากแทน c ด้วยลบ 4,000 ด้วย ต่อมาเงื่อนไขที่ 3 แทนค่า f ด้วย 2,000 แทนค่า x ด้วย 30 เข้าไปในสมการ อย่าลืมแทน c ด้วยลบ 4,000 ด้วยนะ แทนเข้าไปในสมการที่ไฮไลท์สีฟ้านะ ก็จะได้ว่าย้ายลบ 4,000 ไปบวก 2,000 เป็น 6,000 แล้วก็ไอ้นี่ก็ยกกำลัง 2 ก็ได้ 900 แล้วก็อันนี้ก็ได้ 30b เอา 30 หารตลอด อันนี้ก็จะเหลือ 200 เท่ากับ 30a บวก b นี่ก็คือสมการที่ได้จากเงื่อนไขที่ 3 สมการที่ 3 สองสมการที่ยังไม่รู้ ab เนี่ยสมการ 1 กับสมการ 2 เนี่ยที่ยังไม่รู้ ab ก็เอามาลบกันได้ค่า a แล้วก็แทนค่า a ที่ได้ก็ได้ค่า b เอาสมการ 2 ตั้งลบสมการ 1 ก็จะได้ตัวเลขคือลบ 200 ฝั่งตัวเลขนะ ฝั่งตัวแปร b ก็จะหายไปก็จะได้ 20a ก็จะได้ a คือลบ 10 แล้ว a เป็นลบ 10 ไปแทนใน สมการ 1 หรือ 2 ก็ได้ ก็จะได้ b ก็จะได้ b เป็น 500 ก็ a เป็นลบก็ไม่แปลกอะไรนะ เพราะเรารู้แล้วตั้งแต่ต้นว่าข้อนี้มันต้องรูปคว่ำแล้วสูงสุดก็ต้องที่ x เท่ากับลบ b ส่วน 2a ตามหลักของกำลังสองหรือพาราโบลาก็ที่ x คือลบของ 500 ส่วน 2 คูณ a ก็คือ 2 คูณลบ 10 ซึ่งก็ได้ x เป็น 25 ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็ตอบ f ของ 25 คือค่ากำไร พอได้ x ที่มันเป็นจุดวกกลับตรงนี้ก็จะได้ค่าสูงสุดก็คือ f ของ 25 ซึ่งถ้าเกิดทำอย่างนั้นก็ไม่ต้องใช้สูตรนี้มาแทนค่าต่อก็ใช้หา f 25 เลย f 25 ก็ต้องเป็น a คือลบ10คูณ25กำลัง2บวก b คือ 50คูณ x คือ 25 แล้วก็บวก c ข้างที่คือลบ 4,000 ก็แทนค่า x เป็น 25 เข้าไปในฟังก์ชัน f มันก็ไม่ใช่ความรู้ม.ปลายเลยด้วยซ้ำนะครับ มันก็เป็นความรู้ม.ต้นนะสำหรับโจทย์ตัวอย่างที่ทปเขายกตัวอย่างให้ดูนะครับ ว่าแนวข้อสอบมันจะเป็นยังไงอ่ะมันก็แค่โจทย์อ่านเอาเรื่องทำความเข้าใจโจทย์ที่ไปแต่งให้มันเข้ากับสถานการณ์ความเป็นจริง ซึ่งมันเสียเวลาอ่านโจทย์ แต่ว่ากระบวนการทำมันก็เหมือนเดิม ก็อย่างที่บอกว่าต้องง่ายกว่าเดิมนิดนึง ที่เหลือก็คิดเลขครับ อันนี้ก็ลบ6250อันนี้ก็12500และอันนี้ก็ลบ 4,000 นะฮะซึ่งผลลัพธ์สุดท้ายก็จะได้เท่านี้ครับ 2,250 นะครับหน่วยก็เป็นบาทนะครับก็เท่ากับกี่บาทนะครับอันนี้ก็คือเฉลยที่เราเพิ่มเติม blueprint ที่เคยอธิบายให้ฟังนะฮะด้วยการเพิ่มเฉลยตัวอย่างข้อสอบที่ทปอเขาว่านี่คือตัวอย่างที่ข้อสอบเขาจะออกว่าไปแล้วข้อนี้ก็แทบไม่มีความรู้ม.ปลายเลยนะจริงๆก็เป็นความรู้สมัยม.ต้นซ้ำซ้อนนะครับ ถ้าเป็นตัวอย่างข้อ 5 เป็นตัวอย่างโจทย์เติมคำตอบเขาบอกว่าให้จำนวนเชิงซ้อน z มีส่วนจินตภาพเป็น 125 ความหมายนี้ก็แปลว่า z คือ x บวก 124i เพราะเขาบอกจินตภาพมาแล้วเราก็แทนในเงื่อนไขนี้ก็ได้ค่า n แค่นี้เงื่อนไขนี้ขออนุญาตย้ายตัวหารขึ้นมาคูณด้วย เพราะเราไม่ชอบเศษส่วนแล้วแทน z ด้วย x บวก 124i เท่ากับ 4i คูณ z บวก n ก็คือ z ก็คือตัวนี้บวก n ก็แทนค่าเข้าไปแทนค่า z เข้าไปตามเงื่อนไขโจทย์แทนเข้าไปตามเงื่อนไขโจทย์จะเห็นว่าตอนแทนค่า z เนี่ยจินตภาพต้องเป็น 124i 124 แล้วคูณ i ส่วนจินตภาพเป็น 124 ส่วนจินตภาพก็ต้องรู้เองว่าคูณ i พอทำตามโจทย์สั่งปุ๊บไอ้นี่น้องก็คูณเข้าไปในวงเล็บน้องก็ได้เป็น 4ix บวก4คูณ124 ก็คือ 496 i กำลัง2ซึ่งมีค่าเป็นลบ1ไว้คูณเข้าไปก็ต้องไม่ลืมว่า i กำลัง2ได้ลบ1แล้วก็บวกด้วยคูณตัวสุดท้ายก็เป็น 4ni แล้วก็เท่ากับฝั่งซ้ายก็คือ x บวก 124i ซึ่งพอคูณเข้าไปเสร็จเนี่ยก็ตรงตามความรู้จำนวนเชิงซ้อนว่าจำนวนเชิงซ้อนเท่ากันเนี่ยส่วนจริงก็ต้องเท่าส่วนจริงส่วนจินตภาพก็ต้องเท่าส่วนจินตภาพดังนั้นที่ขีดเส้นใต้สีเหลืองก็ต้องเท่ากับสีเหลืองก็รู้ค่า x ที่ขีดเส้นใต้สีส้มก็เท่ากับที่ขีดเส้นใต้สีส้มอีกด้านหนึ่งเพราะนั้นเราก็รู้เลยว่า x เป็นลบ496ที่ขีดเส้นใต้สีส้มก็คือ 124i ก็เท่ากับ 4i คูณ x บวก 4n คูณ i ซึ่งถ้าดึง 4 ออกก็จะเหลือ x ก็คือลบ496บวก n คูณ i อันนี้ก็มาจากสีเหลืองเท่าสีเหลือง อันนี้ก็มาจากขีดเส้นใต้สีส้มเท่าสีส้ม แต่ว่าขีดเส้นใต้สีส้มเท่าสีส้มเนี่ยในด้านขวาพี่ดึง 4i ออกนะพอพี่ดึง 4i ออกปุ๊บ i ตัด 4 ตัดฝั่งนี้ก็เหลือ 31 ก็เป็นลบ496บวก n เท่ากับ 31 เพราะนั้น n ก็เท่ากับ 31 ย้ายลบ496 มาเป็นบวก496 ซึ่งก็ได้เป็น 527นี่คือคำตอบนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างที่เขาเรียกว่าคณิต1ใน A level ซึ่งพอเป็นคณิต2คณิต2มันง่ายกว่าหรือมันละเอียดน้อยกว่า ฉะนั้นโครงสร้างที่มีเนี่ยมันก็มีจำนวนบทหรือจำนวนหัวข้อแค่น้อยลง แล้วพอน้อยลงปุ๊บจำนวนข้อของไอ้ตัวที่หายไปก็ไปแปะไอ้ตัวที่มีอยู่จำนวนข้อก็ถัวเฉลี่ยเปลี่ยนไป ก็คือพูดง่ายๆว่ามันก็แค่เนื้อหาน้อยลง ข้อสอบก็คล้ายๆเดิมแต่ว่าง่ายกว่า ข้อ1ก็เป็นตรรกศาสตร์เหมือนกันแต่ก็แทนที่จะหาสมมูลหรือทำความเข้าใจก็หาแค่ค่าความจริง ข้อความ PQR เนี่ยข้อความ P เนี่ยอันเนี้ย root 0.09 เนี่ยมันก็คือ 0.3 ยกกำลัง2ถอด root ซึ่งก็ได้ 0.3 ดังนั้นค่าที่ได้ก็เป็นตรรกยะก็จริง ส่วนข้อความ Q เนี่ยลบ3ยกกำลัง6อ่ะมันก็เท่ากับ3ยกกำลัง6เพราะมันยกกำลังเลขคู่ซึ่งมันเป็นค่าบวกดังนั้น Q เนี่ยก็ต้องเท็จ ส่วนอันนี้ก็เป็นความรู้เรื่องจำนวนเฉพาะซึ่งจำนวนเต็มบวกที่หาร17ลงก็มี1กับ17เท่านั้นก็เลยเป็นจำนวนเฉพาะจำนวนเต็มบวกนะที่หาร17ลงดังนั้น R นี้ก็จริงแทน P จริงมี Q เท่านั้นที่เป็นเท็จเข้าไปในกอไก่ก็เป็นอย่างนี้ตรงนี้ก็ได้เท็จเท็จถ้าแล้วจริงก็ได้จริงกอไก่ก็ถูกขอไข่ก็เป็นอย่างนี้อันนี้ก็ต่อเมื่อในวงเล็บก่อนก็ต้องได้เท็จเพราะไม่เหมือนกันแล้วตรงนี้นี่เศษจริงก็ได้เท็จเท็จหรือเท็จก็ได้เท็จดังนั้นขอไข่ก็ผิดเพราะสุดท้ายมันได้เท็จส่วนคอควายก็แทนค่า p ค่า q ค่า r เข้าไป คอควายก็เป็นอย่างนี้ครับตรงนี้เชื่อมได้แล้วก็ได้เท็จก่อนก็ต่อเมื่อไม่เหมือนกันก็ต้องได้เท็จนะดังนั้นไม่ใช่ได้จริงก็ที่บอกมาก็ กอไก่พูดถูกข้อเดียวจะเห็นว่าทักษะในการแก้ปัญหาก็รู้ตรรกศาสตร์ไม่ต้องเยอะหรือไม่ต้องละเอียดมากเท่าแค่นั้นเองมันก็ง่ายกว่าหน่อยหนึ่งในตัวอย่างที่ทปอ.เขาหยิบยกขึ้นมาให้ดูนะครับ ตัวอย่าง 2 ให้คิดเลขเลยอะก็แค่ให้คิดเลขแทนค่า a ค่า b อะแต่ว่าการคิดที่ชาญฉลาดนิดนึงตามกฎเลขยกกำลัง ก็จะเห็นว่า a ยกกำลัง 3 แล้วยกกำลังซ้อน1ส่วน2แล้วก็ a ตัวล่างนี่คือ a ยกกำลัง 5 แล้วก็ยกกำลังซ้อน1ส่วน4แล้วมันหารกันก็เอาชี้กำลังมาลบกัน ก็จะได้ a กำลัง1ส่วน4 3ส่วน2ลบ5ส่วน4ได้1ส่วน4ส่วน b นี่ b กำลัง2แล้วยกกำลัง1ส่วน2แล้วก็ ข้างล่างนี้ก็ b กำลัง2แล้วยกกำลัง1ส่วน4ก็จะเป็น b กำลัง2ส่วน2ลบ2ส่วน4ซึ่งก็คือ b กำลัง1ส่วน2ต้องระวังว่าตรงนี้ต้องมี absolute เหตุผลที่ต้องมี absolute เพราะว่า b มันยกกำลัง2ก่อนแล้วค่อยถอด root ดังนั้นมันจะไม่มีทางได้ค่าลบมันก็เลยต้องมี absolute เพราะว่ามันยกกำลัง2ก่อนแล้วค่อยถอด root ดังนั้นมันก็เลยต้องมี absolute อันคำตอบสุดท้ายข้อนี้ก็คือก่อนที่จะคิดเลขต้องเคลียร์ให้มันน่ารักก่อนแล้วค่อยคิดเลขก็แทนค่า16ยกกำลัง1ส่วน4 a คือ16หรือ16ถอดราก4คูณด้วย b คือลบ9ยกกำลัง1ส่วน2หรือคือถอดรากที่2แต่มันต้องใส่ absolute ก่อนเพราะมันยกกำลังก่อนแล้วค่อยถอด root มันก็เลยต้องมี absolute น้องคนไหนที่ ไม่มี absolute ก็จะงงๆว่าใน root ติดลบใน root เลขคู่ติดลบแล้วใน choice ก็หาค่าได้หมดก็จะไหวตัวว่าเฮ้ยเราลืมอะไรหรือเราพลาดอะไรอันนี้ก็ต้องมี absolute ด้วยอันนี้ก็16ถอดราก4ก็ได้2เพราะ16คือ2กำลัง4แล้วก็อันนี้ลบ9ใส่ absolute ได้9แล้วถอด root ก็ได้3ดังนั้นคำตอบข้อนี้สุดท้ายก็คือ6นั่นเอง คือข้อ4นี่ก็คือตัวอย่างคณิต2หรือเลขที่มันง่ายกว่าเนื้อหาน้อยกว่านะโจทย์ก็ซับซ้อนน้อยกว่าคิดเลขก็น้อยกว่าข้อนี้มันก็หลอกนิดนึงแต่ว่าช้อยมันก็ทำให้ไหวตัวได้ดังนั้นตรงที่พี่เน้นสีชมพูเนี่ยเป็นตรงที่ต้องระวังในข้อนี้ นะครับ ข้อ3เนี่ยก็มีคน185คนลงมติ2เรื่องเห็นชอบกับไม่เห็นชอบแล้วก็เห็นชอบเรื่องแรก145เห็นชอบเรื่อง200คนแล้วก็ผู้เห็นชอบ2เรื่องเป็น3เท่าของผู้ไม่เห็นชอบเลยถามว่าคนที่ลงคะแนนเห็นชอบทั้ง2เรื่องมีกี่คนข้อนี้มันเหมือนมีเซต2เซตนี่คือเห็นชอบเรื่องที่1อันนี้คือเห็นชอบเรื่องที่2แล้วก็ข้างนอกก็คือไม่เห็นชอบเลยเห็นชอบเรื่องที่1เนี่ยเขาบอกว่ามี145คนเห็นชอบเรื่องที่2เขาบอกว่ามี100คนเห็นชอบทั้ง2เรื่องให้เป็น x ดังนั้นนี้คือ145ลบ x และนี่คือ100ลบ x ทีนี้การที่เขาบอกว่าเห็นชอบทั้ง2เรื่องเป็น2 3เท่าของผู้ไม่เห็นชอบเลยด้วยเหตุการณ์นี้ถ้าเราให้อันนี้เป็น x อันนี้ก็ต้องเป็น x ส่วน3เพราะว่าเห็นชอบทั้ง2เรื่องต้องมากกว่าแล้วเราอยากได้ค่า x คือเห็นชอบทั้ง2เรื่องกี่คนแต่คนรวมกันหมดเนี่ยต้องรวมได้ 185 คนหรือ universe อันนี้ก็คือเอกภพสัมพัทธ์และไอ้ที่เขียนในเวนออยเลอร์เนี่ยก็คือจำนวนคนในแต่ละเงื่อนไข ตรงนี้เห็นชอบ2เรื่องเลย ตรงนี้เห็นชอบแต่เรื่องที่1เรื่องที่2ไม่เห็นชอบ ตรงนี้เห็นชอบแต่เรื่องที่2ไม่เห็นชอบเรื่องที่1ตรงนี้ไม่เห็นชอบเลยตามเงื่อนไขโจทย์เขาบอกเห็นชอบเรื่องที่1มาแต่ต้องหักที่เห็นชอบทั้ง2เรื่องเพื่อให้เหลือเห็นชอบเรื่องที่1เท่านั้นและอันนี้ก็เห็นชอบเรื่องที่2เท่านั้นจะได้ไม่เกยกันก็คือบวกกันได้เลยไม่มี overlap หรือทับซ้อนกันที่เรียกว่าผลประโยชน์ทับซ้อนนะดังนั้นจำนวนคนก็คือ185คนเนี่ยก็ต้องเท่ากับ แต่ละช่องย่อยๆนี้รวมกัน ก็เหมือนคิดสูตรเซต NA union B เท่ากับ NA บวก NB ลบ NA inter B แต่ต้องบวกข้างนอกสุดด้วยเพื่อให้ได้ universe ก็คือแทนที่เราจะคิดสูตรเซตเราก็ใช้แผนภาพเวนออยเลอร์ด้านขวานะครับก็เป็น245นะครับลบเศษ2ส่วน 3x นะเคลียร์ให้เรียบร้อยนะแล้วก็เท่ากับ185ก็ย้ายข้างได้เศษ2ส่วน 3x เท่ากับ145ลบ185ก็คือ60นะก็ได้ x คือ90เนี่ยคณิต2ของทปอที่เป็นตัวอย่างให้ดูตัวอย่าง3ข้อสอบก่อนที่ทปอจะยกตัวอย่างให้ดูใน blueprint ก็เป็น PAT 1 PAT 1ก็แทนที่จะเขียนเป็นคำพูดก็ทำเป็นกราฟแท่งให้ดูในข้อสอบเติมคำนะ ต่อมาตัวอย่าง4นะฮะเขาก็ให้ฟังก์ชันเงื่อนไขมานะที่เรียกว่าฟังก์ชันขั้นบันไดเป็น400เลยถ้าอยู่ระหว่าง0กับ1เป็น 1,000 ถ้าอยู่ระหว่าง1กับ5เป็น 1,800 ถ้าอยู่ระหว่าง5กับ10เขาก็เอาเข้าเรื่องว่านี่คือราคาขนส่งนะโดยที่ x คือน้ำหนักน้ำหนักก็จะไม่เกิน10กิโลเพราะช่วงที่ให้ก็ไม่เกิน10กิโลแล้วเขาก็ให้ส่งพัสดุ2ครั้งครั้งแรกส่ง 0.5 กิโลก็ต้องเข้าช่องนี้เพราะอยู่ในช่วงนี้ครั้งที่2 5กิโลก็ต้องเข้าช่องนี้ก็ถามว่าตกลงจ่ายเงินรวมกันกี่บาท ก็นี่ไงครั้งที่1ครั้งที่2ก็ตอบ 1,400 โอ้ยยากตรงอ่านคณิตประยุกต์เนี่ยยากตรงอ่านอ่านให้เข้าใจเข้าเรื่องเข้าเงื่อนไขแค่นั้นเองอันนี้ก็แทบจะไม่ต้องคำนวณเลยคงแง่เนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างที่พี่บอกคณิตประยุกต์เสียเวลาอ่านไปก่อนเลย30วิทำตามก็อ่านแล้วทำความเข้าใจ30วิดังนั้นเนี่ยโอ้ยถ้าคิดคำนวณยาวอีกเนี่ยก็ <sighs> ไม่รู้จะพูดยังไง สุดท้ายข้อ 5 จากการสำรวจจำนวนอ่านหนังสือเป็นชั่วโมงต่อสัปดาห์ของนักเรียน 22 คน แสดงเป็นแผนภาพจุด 22 จุดได้อย่างที่เห็นควอไทล์ 3ได้เท่าไหร่โถ่เอ้ยแค่น้องอ่ะแปลแผนภาพจุดอ่ะเป็นข้อมูลแบบที่เราเคยรู้อะตรงนี้มันก็เป็นการบอกข้อมูล 1 ชั่วโมงนี้มี 1 คน อันนี้ก็ข้อมูลที่ 3 ชั่วโมงมี 3 คน อันนี้ข้อมูลที่เป็น 4 ชั่วโมงมี 2 คน 5 ก็มีคนหนึ่ง 6 ก็มี 5 คน ก็ไม่ต้องเขียนจนเสร็จหรอกครับ แต่ ทำความเข้าใจก่อนว่ามันก็ไม่ต่างอะไรจากตรงนี้ที่เราเคยเรียนกันโดยทั่วไปเลขสุดท้ายก็เป็นเลข10มีคนเดียว10ชั่วโมงมีคนเดียวก่อนหน้า10ก็เป็นเลข9มี4คนทีนี้ถ้าเรายังจำได้ตำแหน่งของควอไทล์ที่3ก็คือ n บวก1ส่วน4คูณ3 n คือจำนวนข้อมูลที่ n ต้องบวก1ด้วยเพราะเป็นข้อมูลที่เห็นค่าชัดเจนที่เรียกว่าข้อมูลเดี่ยวไม่ใช่ข้อมูลอันตภาคชั้นที่เรียกว่าข้อมูลกลุ่มไม่ใช่ข้อมูลช่วงอันตภาคชั้นที่เรียกว่าข้อมูลกลุ่มอันนี้เขาเรียกว่าข้อมูลเดี่ยวไม่ใช่ไปแยกว่าตีตารางกับไม่ตีตารางไม่เกี่ยวเลยนี่ข้อมูลที่เห็นเด่นชัดเรียกข้อมูลเดี่ยวเมื่อแทน n ด้วยจำนวนตัวคือ22ตัวก็ข้อนี้เขาบอกว่าคิดจาก22คนก็จะเป็น23คูณ3ส่วน4 69ส่วน4ก็ได้ 17.25 17.25 ก็คือตัวที่ 17.25 ซึ่งตัวที่ 17.25 เพราะตำแหน่งคือตัวที่ตำแหน่งนี้คือตัวอันดับตัวที่ 17.25 ทีนี้ถ้าน้องนับนะตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4ตัวที่5อย่างเงี้ยนะน้องจะพบว่าตัวนี้คือตัวที่17และตัวนี้คือตัวที่18อันนี้คือตัวที่17และอันนี้คือตัวที่18ดังนั้นตัวที่ 17.25 นี้ก็ต้องอยู่ระหว่าง2ตัวนี้เราก็จะอ้างว่าตัวที่17เนี่ยคือ8ชั่วโมงและตัวที่18เนี่ยคือ9ชั่วโมงตัวที่ 17.25 มันก็คือตัวที่17และบวกไปอีก 0.25 ของค่าระหว่างตัวที่17กับ18ก็คือเอาตัวที่18ลบตัวที่17ตามความรู้สถิติในการคิดตำแหน่งข้อมูลนะอันนี้ก็ตัวที่17ก็แทนด้วย8ตัวที่18ก็แทนด้วย9ตัวที่17ก็แทนด้วย8ก็แทนค่าเข้าไปตามเงื่อนไข pointer การชี้ตำแหน่งนี้มันก็จะได้ออกมาเป็น 8.25 แน่นอนเพราะตรงนี้ได้1พอดีคูณ 0.25 ก็ได้ 0.25 พอดีบวก8ก็ได้ 8.25 เนี่ยครับก็คือตัวอย่างที่พี่ขอเฉลยเพิ่มเพื่อให้เห็นว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรนะอย่าคิดมากแล้วก็ตัวอย่างนะที่พี่เฉลยหรือพี่อธิบายเนี่ยก็คือตัวอย่างที่ทบอ.เขาโพสต์ลงใน blueprint ใช่ไหมซึ่งเขาก็มีคลิกให้ดูเฉลยจริงๆที่พี่เฉลยก็ทบอ.ก็มีให้ดูแต่ว่าแค่ทบอ.ที่น้องคลิกก็จะเป็นเอกสารก็ไม่ได้เป็นภาพเคลื่อนไหวอธิบายนะครับพี่ก็แค่อธิบายให้ก็ไม่ได้รู้ว่าอธิบายได้เหมือนกับที่เขาเฉลยไหมนะเพราะพี่ก็ไม่ได้ดูเฉลยเขานะพี่ก็ไม่สนใจก็ไม่มีอะไรนะครับแค่บอกว่าความรู้ความเข้าใจมันก็ยังเหมือนเดิมตั้งแต่ก่อนหน้าทบอ.จัดสอบตั้งแต่ข้อสอบที่เคยยากๆในอดีตปัจจุบันนี้ข้อสอบง่ายขึ้นเพราะเราต้องอ่านความเข้าใจเสียเวลาอ่านความเข้าใจทำความเข้าใจคำถามในคณิตประยุกต์แล้วก็กระบวนการการคิดก็ยังเหมือนเดิมความรู้ก็ยังเหมือนเดิมเพราะนั้นอย่าไปคิดมากยืนบนพื้นฐานความจริงนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับพวกเรานะวันนี้ก็ขอเพิ่มเติมเฉลยโจทย์ตัวอย่างทบอ.ใส่เข้าไปใน blueprint ให้นะครับในคลิป blueprint ให้นะขอบคุณมากครับโชคดีครับ